すみませんอาจารย์ครับ ผมไม่เข้าใจหัวข้อนี้ครับ รบกวนอาจารย์สอนผมด้วยนะครับ ในคาบเรียนพรุ่งนี้ขอโทษด้วยนะครับ อาจารย์ตอบว่าโอเคค่ะ คือ culture shock ที่ผมเจอเนี่ยมัน พื้นฐานทางด้านภาษาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะทำให้บางครั้งเวลาพูดคุยเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารที่ไม่ตรงกันหรือเข้าใจไม่ตรงกันครับ โอกาสคือของขวัญที่มีค่าที่สุดเท่าที่สวรรค์เขาจะให้เราได้ครับ การที่เราอะมัวแต่กลัวจะทำให้เราเสียโอกาสและเสียเวลาชีวิตไปอย่างไม่รู้ตัวครับ คว้ามันเอาไว้ครับ จงไปเถอะครับ ผู้ปกครองและคนที่คุณรักเขาจะภูมิใจในตัวคุณครับ ทุกคนนะเมื่อกี้ผมไป <laughs> พูดมาแล้วครับ ตื่นเต้นมากเลยครับทุกคน นี่ดูนี่ครับ ทำทำไร่สิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่องุ่นแต่เป็นหมวกครับ วันนี้จะว่าเต้เลยนะครับ วันนี้ เราอยู่ที่จังหวัดชิมาเนะเมืองมัตสึเอะประเทศญี่ปุ่นครับ ได้มีโอกาสมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ และตอนนี้ผมกำลังจะเดิน สวัสดีครับ ผมนายปัญจพลสุยสืบชื่อเล่นชื่อฮ่องเต้ครับ เป็นนิสิตจากมหาวิทยาลัยนเรศวร คณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาญี่ปุ่น ชั้นปีที่ สี่ ครับ เคยมีประสบการณ์ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยชิมาเนะประเทศญี่ปุ่นเป็นเวลา หนึ่ง เทอมการศึกษาหรือครึ่งปีครับ ถามว่าไปที่นั่นสนุกไหม สนุกมากๆเลยครับ สาเหตุที่ผมตัดสินใจเข้าร่วมโครงการเนี่ยเป็นเพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนอยากไปต่างประเทศอยู่แล้ว แล้วประกอบกับอยากจะพัฒนาทักษะทางด้านภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอังกฤษครับ ตอนอยู่ประเทศไทยเราก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่น คุยกับนักท่องเที่ยว แล้วก็ใช้พูดคุยในห้องเรียนเท่านั้นครับ แต่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ครับถ้าเทียบกับการไปอยู่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยชิมาเนะผ่านทางเพจ Facebook เอ็น ยู Scholarship ที่เขาจะเปิดรับสมัครให้นิสิตที่สนใจที่อยากจะไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศก็สามารถเข้าไปสมัครได้ครับผม และด้วยเหตุนี้ครับ พอโครงการนั้นมาผมเห็นว่าเฮ้ยนี่เป็นโอกาสที่ดีอ่ะผมก็เลยต้องรีบคว้าไว้ก่อนครับ มาจนถึงตอนนี้ผมมาคิดดูอีกทีแล้ว มันก็คุ้มแล้วครับที่ผมเลือกที่จะเข้าร่วมโครงการ ไม่ได้เพียงแค่จะทำให้คุณได้ไปเรียนต่างประเทศ มันยังทำให้คุณจะได้เปิดประสบการณ์ ได้เปิดหูเปิดตา แล้วก็ฝึกภาษาด้วยครับ ตอนที่รู้ตัวว่าตัวเองผ่านการคัดเลือกครับ ผมก็ได้ไปเห็นรายชื่อตัวเองที่เขาประกาศชื่อบนเพจ เอ็น ยู Scholarship ตอนนั้นคือผมดีใจมากเลยครับ รู้สึกว่าโอ้โห ไม่ให้เป็นการตื่นเต้นจนลืมเวลาครับ ผมก็ต้องทำตามขั้นตอนแล้วก็กระบวนการที่เขากำหนดมาครับ อย่างเช่น เราต้องไป ทำพาสปอร์ตทำวีซ่า เอาใบ ซี โอ อี แล้วก็เตรียมสัมภาระที่จำเป็นที่สำคัญที่เราขาดไม่ได้เลยครับ เราจะต้องเช็คการเดินทางภายในประเทศญี่ปุ่นต้องทำการบ้านในส่วนนี้ให้หนักกว่า ส่วนอื่นๆครับก็ถ้าสำหรับนิสิตหรือว่าน้องๆคนไหนที่ไม่เคยไปต่างประเทศแล้วไม่รู้ว่าพี่ครับเราจะทำยังไงเราจะซื้อตั๋วเครื่องบินเราจะเตรียมอะไรยังไงจะเตรียมใจเตรียมนู่นเตรียมนี่ยังไงทาง NUinternational เขาจะมีการอบรมให้น้องๆก่อนที่จะออกเดินทางไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวดีๆนะครับอันนี้สำคัญมากเลยครับเงินครับเป็นของที่ขาดไม่ได้ใช่ไหมครับทางอาจารย์ของผมเนี่ยเขาได้มอบโอกาสให้ผมลองไปสมัครเขียนเรียงความแล้วก็เข้าสอบสัมภาษณ์เพื่อรับทุนสนับสนุนด้านการใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นแล้วก็ทุนสนับสนุนด้านการศึกษาจากมูลนิธิยาสึดะเนี่ยเขาจะให้เดือนละ หนึ่งแสน เยนครับแต่ในกรณีของผมเนี่ยไม่ได้รับเงิน หนึ่งแสน บาททุกๆเดือนครับเหมือนแต่จะเป็นว่าเราจะได้เงินเป็นเงินก้อนเดียวหลังจากที่เราเรียนจบการศึกษาครับแล้วระหว่างนี้ผมก็ต้องควักเงินส่วนตัวมาใช้ไปก่อนครับสรุปเลยนะครับที่เราต้องเตรียมตัวก็จะมีเรื่องเอกสารเงิน
เงิน
การเตรียมข้อมูลแล้วก็เตรียมใจสี่อย่างแค่นี้ครับสี่อย่าง ความประทับใจแรกของผมนะครับก็คือเมืองมัตสึเอะจังหวัดชิมาเนะเมืองหลวงของเขาจะชื่อว่าเมืองมัตสึเอะครับส่วนเมืองที่ผมอยู่นี้ก็เมืองมัตสึเอะครับเป็นเมืองหลวงของจังหวัดเขาเนาะเมืองมัตสึเอะก็มีบรรยากาศที่สบายครับ slow life ชิลๆแล้วก็อากาศดีค่าครองชีพก็ราคาถูกด้วยครับเดือนหนึ่งผมใช้เงินไปประมาณ แปดเก้าหมื่น เยนครับถ้าเราไม่นับว่าเราเอาเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือว่าออกไปเที่ยวข้างนอกบ่อยครับมันก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปได้เยอะเลยครับและอีกอย่างหนึ่งคือจังหวัดชิมาเนะเนี่ยมีศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นครับคือศาลเจ้าอิซุโมะไทชะครับ แล้วก็มีทะเลสาบที่ใหญ่มากๆชื่อว่าทะเลสาบชินจิครับพูดถึงอิซุโมะไทชะเนี่ยไม่รู้ว่าคนไทยเขาจะรู้จักกันไหมแต่ในฐานะที่ผมเคยไปอยู่ที่นั่นครับผมบอกเลยว่าศาลเจ้าอิซุโมะไทชะควรค่าแก่การลองไปเยี่ยมชมให้ได้สักครั้งครับแล้วที่สำคัญคือที่นี่ยังมีค่าครองชีพที่ไม่สูงมากนะตอบโจทย์แก่นิสิตแล้วก็น้องๆที่สนใจอยากจะไปเรียนที่นี่ได้เป็นอย่างดีเลยครับมันจะช่วยน้องประหยัดส่วนนี้ไปได้เยอะมากเลยครับ ก็การเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยชิมาเนะเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสามระดับครับระดับชั้นต้นระดับกลางแล้วก็ระดับขั้นสูงครับก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนเนี่ยเขาจะให้เราสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นครับแล้วเขาก็จะเอานำคะแนนส่วนนั้นมาแบ่งแยกพวกเราเพื่อจำแนกนิสิตเข้ากับชั้นเรียนนั้นๆตามความสามารถแล้วก็ตามคะแนนและตามศักยภาพทางด้านภาษาญี่ปุ่นของนิสิตเองครับส่วนตัวเนี่ยได้ระดับกลางครับการเรียนการสอนของทั้งสามระดับเนี่ยก็จะมีวิชาที่เหมือนกันเลยครับก็จะมีภาษาญี่ปุ่นอ่านเขียนพูดภาษาญี่ปุ่นไวยากรณ์แล้วก็คำศัพท์ญี่ปุ่นศึกษา A ที่เรียนรู้เกี่ยวกับพวกวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่น B เรียนเกี่ยวกับวัฒนธรรมของจังหวัดชิมาเนะแล้วก็เน้นการปฏิบัติส่วนอันที่สามคือวิชาเข้าใจในวัฒนธรรมและความแตกต่างครับอิบุงกะริไคจุดประสงค์คือการนำนิสิตของ ทุกๆ sec นิสิตทุกๆระดับเนี่ยมาเรียนด้วยกันครับ เพื่อมาเรียนแบบพูดคุยแล้วก็ discussion เป็นการเรียนแบบ discussion แล้วก็มีการเขียน reflection ว่าวันนี้เราเรียนเราได้อะไรไปครับ แล้วก็เราจะสามารถนำสิ่งที่เรียนเนี่ยประยุกต์ใช้ยังไง ถามว่ายากไหมไม่ยากครับ อาจารย์ผู้สอนใจดีครับ อาจารย์ผู้สอนให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความช่วยเหลือแก่นิสิตทุกคนเป็นอย่างดีครับ ถ้าเราเราไม่เข้าใจหรือมีปัญหาตรงไหน เราก็สามารถถามอาจารย์ได้ทุกเมื่อครับ ทุกๆวันของผมเนี่ยก็จะเริ่มด้วยการตื่นเช้า แล้วก็ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน กินข้าว แล้วก็ไปเรียนครับ เดินไปเรียนครับ เพราะว่ามหาลัยที่ผมอยู่กับหอพักที่ผมพักเนี่ยมันไม่ได้ไกลเลยครับ ไม่ถึง หนึ่งกิโลครับ เดินแป๊บเดียวก็ถึงมหาลัยแล้วครับ จากนั้นก็ไปเริ่มเรียนตั้งแต่ สิบโมง นิสิตแลกเปลี่ยนเนี่ยคาบเรียนจะเริ่มตอนเวลา สิบโมงเป็นต้นไปครับ ถึง สี่โมงเย็นครับ พอเลิกเรียนแล้วจะกลับไปที่ห้องไปเตรียมตัวไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอะไรให้สดชื่น หรือบางวันก็นอนหลับ จากนั้นก็ไปทำกิจกรรมไปเข้าชมรมที่เราเคยลงชื่อ หรือเคยสมัครไว้ครับ ผมอยู่ชมรมกีตาร์แล้วก็ชมรมภาษาอังกฤษ แต่ชมรมกีตาร์เนี่ยเป็นชมรมที่ผมเข้าได้บ่อยครับ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งทุกๆวันครับ ก็เป็นชมรมที่สนุกครับ ได้เปิดโลกได้เปิดประสบการณ์ด้วยครับ เพราะโดยส่วนตัวก็ไม่เคยเล่นกีตาร์มาก่อนครับ ทุกคนในชมรมใจดีครับ เป็นมิตร เวลาว่างผมก็จะอ่านหนังสือเล่นกีตาร์วาดรูปเล่นเกมดูหนังเป็นบางครั้งครับ ตัดต่อวิดีโอครับ แล้วก็เอาอัพลง YouTube ครับ เป็นคอนเทนต์ที่มีชื่อว่านึกชื่อไม่ออก at Japan by TAE Direct เป็นโปรเจกต์ที่ผมตั้งใจจะทำมากที่สุดเลยครับนำเสนอภาพหรือมุมมองที่เราเห็นให้กับคนที่ไม่เคยเห็นครับ โดยเฉพาะเมืองจังหวัดชิมาเนะครับ อาจจะเป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะได้นำเสนอจังหวัดชิมาเนะให้กับคนไทยนำเสนอชีวิตประจำวัน แล้วก็มหาวิทยาลัยชิมาเนะให้กับนิสิตแล้วก็รุ่นน้องใหม่ๆ ให้ให้สนใจที่อยากจะมาสมัครที่นี่ครับเผื่อจะเป็นแรงจูงใจครับ เพราะว่าพี่เคยผ่านมาแล้วครับ ก็ที่ที่ผมเคยไปครับ บางครั้งเราไม่ได้ไปเพราะเที่ยวเฉยๆครับบางครั้งเราต้องไปทำธุระครับ ที่ที่ผมไปก็จะมีโตเกียว นาโกย่า โอซาก้า นารา ฮิโรชิมา อึนนานฮามาดะ ไปมาเยอะเหมือนกันครับ ก็เสียตังค์ไปเยอะเช่นกันครับ ก็อาหารที่ผมชอบกินมากที่สุดครับ ตั้งแต่ที่ไปอยู่ญี่ปุ่นมาเนี่ย คือบุตะบาราด้งครับ ไปที่ไหนผมก็จะสั่งแต่บุตะบาราด้งเอาไว้ก่อนครับ ก็คือแบบหมูย่างที่เขาเอามาโปะกับข้าวครับ แล้วก็กินครับอร่อยมากครับบุตะบาราด้งอิซุโมะโซบะเป็นอาหารที่ผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมลองไปกินดูเช่นกันครับ การดำเนินชีวิตด้วยตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นการท้าทายศักยภาพ แล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเองไปในตัวด้วยครับ เพื่อให้เราเติบโตขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้น หรือเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าทุกๆการดำเนินชีวิตไม่มีใครจะอยู่กับเราได้ไปนอกจากตัวของเราเองครับ เพราะฉะนั้นความยากลำบากจะทำให้คุณเติบโตครับ มันก็ทำให้ผมได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยตัวเองครับ ได้เปิดโลก เปิดประสบการณ์ พบปะกับผู้คนมากมายครับ มันทำให้ แนวคิดของเรา การมุมมองของเรา และหลักการใช้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปแบบไม่รู้ตัวครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือการพูดคุยแล้วก็การทำกิจกรรมร่วมกันครับสองอย่างเนี่ยจะทำให้พวกคุณมีเพื่อนใหม่ได้ครับ การเข้าร่วมโครงการสิ่งที่ท้าทายผมมากที่สุดก็คือเรื่องของเวลาครับ เพราะว่าเวลาสำหรับผมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับ หก เดือนเป็นเวลาที่สั้นและน้อยมากเลยครับ ผมก็ได้แต่คิดว่าอาจจะไม่เพียงพอสำหรับที่เราจะได้เก็บเกี่ยวแล้วก็เรียนรู้ให้ได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นผมมองว่า หก เดือนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้มันให้คุ้ม แล้วก็อยู่กับมันให้เกิดประโยชน์ที่สุดครับ อย่างเช่น หก เดือนเนี้ยผมก็จะใช้เวลาไปกับการเรียนทำกิจกรรม แล้วที่สำคัญรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดครับ ก็จะมีหน้าที่หนึ่งที่ผมจะไม่มีวันลืมเลยก็คือทำหน้าที่เป็น เอ็ม ซี หรือผู้บรรยายงานครับ แล้วก็เป็นผู้เผยแพร่วัฒนธรรมการเล่นไทยลีลีข้าวสารให้กับเด็กๆชาวญี่ปุ่น แล้วก็สอนเขียนเลขไทยให้กับเด็กชาวญี่ปุ่นเช่นกันครับ ได้ออกข่าวหนังสือพิมพ์ด้วยครับ แต่พอมาคิดดูแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าที่เป็นสิ่งที่เราเคยทำดีๆเอาไว้สักครั้งตอนอยู่ญี่ปุ่นครับถือว่าคุ้มครับกับเวลาที่เราใช้ไป หก เดือนนี้ครับ อะไรคือปัญหาที่ใหญ่ปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับผมจากการเข้าร่วมกิจกรรมเนี้ยที่ผมเจอมามากที่สุดก็คือความไม่เข้าใจกันครับ เพราะบางครั้งเนี่ยพื้นฐานทางด้านภาษาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะทำให้บางครั้งเวลาพูดคุยเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารที่ไม่ตรงกันหรือเข้าใจไม่ตรงกันครับโดยส่วนตัวก็เคยประสบมาแล้วครับ มีพูดคุยกับเพื่อนชาวต่างชาติครับ เราแบบพื้นฐานทางด้านภาษาไม่เท่ากันครับ คือเขาพูดอย่างหนึ่งเราพูดอย่างหนึ่งเลยทำให้กลายเป็นว่าเรากับเขาไม่เข้าใจกัน แล้วก็ไม่ลงรอยกันไปอยู่ชั่วครู่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วครับ คืนดีกันแล้วครับผม เพราะฉะนั้นภาษาทางด้านภาษาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็จะขาดไปไม่ได้ครับ ประโยชน์ที่ผมได้รับจากการเข้าร่วมโครงการนี้ คือการเรียนภาษาที่ผ่านเจ้าของภาษาโดยตรง ได้ใช้ได้พูดคุยและได้สื่อสารกับมันด้วยภาษาของเขาในชีวิตประจำวันทุกๆวันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มันทำให้เราสามารถสื่อสารฟังพูดอ่านเขียนได้อย่างตรงไปตรงมา นอกจากนี้ครับ มันทำให้ผมได้ใช้โอกาสนี้พูดคุยแล้วก็สร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นแล้วก็เพื่อนชาวต่างชาติครับ มันทำให้ผมได้เข้าใจแล้วได้แลกเปลี่ยนมุมมองแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนทัศนคติกับเพื่อนชาวต่างชาติครับซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่น้อยนักเลยครับ เราจะได้พูดคุยกับเพื่อนชาวต่างชาติในฐานะนักเรียนครับ มีบางคนบอกว่าอย่าไปต่างประเทศเลยมันลำบากมันแพงมันเหนื่อยมันนู่นนี่นั่น ขอแนะนำนะครับว่าไปเถอะครับเพื่อโอกาสในชีวิตของคุณครับเพราะว่าโอกาสไม่ได้มาให้คุณรับบ่อยๆครับโอกาสคือของขวัญที่มีค่าที่สุดเท่าที่สวรรค์เขาจะให้เราได้ครับการที่เราอะมัวแต่กลัวจะทำให้เราเสียโอกาสและเสียเวลาชีวิตไปอย่างไม่รู้ตัวครับเพราะว่าชีวิตนี้มันมีแค่ครั้งเดียวและเวลาเป็นสิ่งที่เอากลับไปไม่ได้คว้ามันเอาไว้ครับและที่สำคัญมันจะทำให้คุณเติบโตและเป็นผู้ใหญ่ได้เห็นโลกใบนี้ได้พูดคุยได้เข้าใจมนุษย์ได้เรียนรู้กับสิ่งที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนครับเพราะฉะนั้นจงไปเถอะครับพ่อแม่ผู้ปกครองและคนที่คุณรักเขาจะภูมิใจในตัวคุณครับที่คุณกล้าตัดสินใจที่จะไปเผชิญหน้ากับโลกภายนอกด้วยตัวของคุณเอง ท้ายที่สุดอยากจะฝากบอกกับทุกคนครับว่าการไปเรียนที่มหาวิทยาลัยชิมาเนะเป็นการตอบโจทย์ที่ดีที่สุดสำหรับผมเท่าที่ผมเคยได้รับมาเลยครับโดยส่วนตัวไม่เคยคิดว่าจะได้ไปเรียนที่ต่างประเทศครับแต่ผมก็ได้ไปมาแล้วแล้วก็กลับมาเล่าให้พวกคุณฟังได้ถ่ายสิ่งที่ผมเห็นมาให้พวกคุณได้ชมขอขอบคุณ เอ็น ยู Scholarship แล้วก็ขอขอบคุณตัวผมเองครับที่ผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้แล้วก็ขอขอบคุณมูลนิธิยาสึดะที่สนับสนุนและคอยให้เงินทุนกับผมสำหรับการเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เคารพที่ให้การช่วยเหลือและให้ความสนับสนุนผมมาจนถึงตอนนี้ครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆและน้องๆหลายๆคนที่เป็นกำลังใจให้กับผมมาจนถึงตอนนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปผมขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เต้ Direct ด้วยนะครับขอฝากช่อง YouTube ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็วิดีโอที่ผมตัดต่อนี่ยังตัดต่อไม่เสร็จเลยครับถ้าใครอยากจะรับชมคอนเทนต์นึกชื่อไม่ออก at Japan by เต้ Direct ในตอนสามารถไปรับชมได้ที่ช่องเต้ Direct ที่ YouTube ตรงข้างล่างนี้ได้เลยครับก่อนจะจากกันไปครับถ้าท่านผู้ชมยังมีคำถามตรงไหนหรือไม่เข้าใจส่วนไหนเนี่ยที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถถามผมตรงช่องคอมเมนต์นี้ได้เลยครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้เต้ Direct สวัสดีครับ